ลืมนะ ว่าเกิดขึ้นก็ตามนะเว้ยสอผู้สอออกมาเว้ยออกไปผีออกมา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 มึงมาอยู่เขาทำไมฮะไปไม่ไป มึงจะไปไม่ไปโอ้โหไปไม่ไป ไปแน่ในสัตว์ชอบตอนแหลพวกมึงเนี่ยนะเราเจอกันครั้งแรกนะกูจะให้อภัยด้วยไอ้ผีมึงมาจากไหน ฮะ มึงมาจากไหน
มาจากปทุม
มาจากปทุมโอ้ไอ้ผีปทุมไอ้เหี้ยไป ไป ออกไป ไอ้สัตว์ อยู่ราชบุรีไหมให้ผี ฮะไอ้เหี้ย ออกไปมีกี่ตัว ฮะ มีเยอะโอ้โหไอ้สัตว์ไอ้ร่างนั้นแหละไอ้ร่างสิงผีเหรอ ร่างผ่านผีไป ออกไปเลยมึงไปหมด ไป ทุกตัวเลยที่อยู่ในตัวในกายเนี่ยไปซะไอ้เหี้ย ที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์ รู้เปล่า มึงรู้ว่ากูเป็นใครเนี่ย รู้ไหม กูเป็นปีศาจเกิดมาเพื่อฆ่าปีศาจอย่างพวกมึงไงฮะ กูไม่ใช่เทวดาหรอกไอ้สัตว์กูคือปีศาจเนี่ยหลังรู้ป่ะ กูคือปีศาจที่เกิดมาเพื่อจับเพื่อล่าปีศาจอย่างพวกมึงนี่ไงไอ้ผี ไป ไอ้ฮะ กูคือปีศาจเนี่ยแหละรู้เปล่ามึงจงจำไว้ ไอ้ฮะ กูเกิดมาเพื่อล่าปีศาจแบบพวกมึงที่มึงหนีเนี่ยไป ออกไป ไปหมด ไปทุกดวงไป ไป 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 ไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังออกไปสักขะทาวุฒังก็กูบอกแล้วไอ้กูคือปีศาจเดี๋ยวมึงนั่นแหละไอ้เหี้ย สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไว้สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังยกมาปีศาจมึงเยอะไหมเหรอ เวสะภูสไป มึงอย่าลืมไปบอกเพื่อนๆมึงนะ มึงมาเจอปีศาจแล้วไง เฮ้ย เอ้ย ยอมยัง ยอมก็ออกไปให้หมดรู้ป่ะเอออย่ามาสิงมาสู่อยู่รู้ป่ะไอ้ผี ออกไป จำไว้ ไปเลย
เขาดีอยู่คนเดียว
อะไร
เขาดีอยู่คนเดียว
เขาดีอยู่คนเดียว มึงไป มึงมาเจอปีศาจอย่างกูแล้วไงฮะ มึงจำกูไว้กูคือปีศาจขุนกวีรู้ป่ะ ไอ้ห่าไอ้ เฮ้ย
ออกไปแล้วเขาก็รวยเลยสิ
เอาไอ้สัตว์ ออกไป
ให้มันหมดตัว
หมดตัวเหี้ยอะไรอ่ะอีสัตว์แหม มึงนี่ต้องเจอหวดสักเคาะหาวุฒไอ้สักเคาะหาวุฒทังสักเคาะหาวุฒทังออกไอ้สักเคาะหาวุฒทัง ออกไปซะสักเคาะหาวุฒทังสักเคาะหาวุฒทังโอ้ย ไปสักเคาะหาวุฒทัง ไปซะไอ้ห่ากูเนี่ย กูคือปีศาจ ที่เกิดมาเพื่อฆ่าปีศาจของมึงเนี่ยนะสักขะทาวุธทังไหมสักเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ให้ปรับเดี๋ยวให้ปรับรูปไหม สักขะทาวุธทัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยออกไป ไป
มันเก่งจังวะ
ก็กูบอกกูคือปีศาจไง มึงรู้อ่ะ
มันไปที่ไหนมันไม่เคยออกเลย
โอ้ยได้เนี่ยแหละมึงเจอปีศาจอย่างกูเวลาไอ้ผี มึงมาเจอปีศาจอย่างกูเนี่ยรู้ไหมมึงจำไว้ กูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เทวดารู้ไหมกูไม่ใช่ทูตเทพบุตรเหี้ยอย่างนั้นน่ะกูคือปีศาจเนี่ยแหละเอ้ย
ยอมแล้ว
ยอมไหม
ยอม
กูบอกมึงตอแหลไอ้เหี้ยเฮ้ย ออกไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาไป เอาหยุด ไอ้ห่า
แล้วมึงจะให้มันรวยคนเดียวเลยเหรอ
เออกูไม่ลงไม่รวยอะไรไอ้สัตว์กูไม่รู้กูมีหน้าที่ไล่อย่างเดียวไอ้ปีศาจออกไปซะรู้ไหมออกไปซะรู้ป่ะ เอ้ย ออกไป เฮ้ย เฮ้ย มึงแหมยอมแล้วไอ้สัตว์ไอ้พวกที่ยอมเนี่ยมึงไม่ยอมจริงหรอกสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเฮ้ยสักขะทาวุ
เออทรมานอย่างนี้เหรอ
ทรมานสิ
มึงจะกลับไปหากูทำไมกูไม่เอา
ไอ้สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไปสักขะ ไป มึงมาเจอปีศาจอย่างกูนี่ไงไอ้ผี รู้ป่ะเพราะมีปีศาจอย่างพวกมึงไง สักขะทาวุธัง เฮ้ย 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 ปีศาจ ครั้งแรกกูก็ให้อภัยเสมอยังไงต้องมาดูอาการ <coughs> ของพวกนี้ ของมันอยู่ข้างในอ้าวงง ไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมา ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาเหรออาบน้ำมนต์นะยังไงไปดูอาการรู้ป่ะเข้ามาดูอาการนะเป็นครั้งเลยฮะ ก็แล้วแต่เราเองเองว่างเองก็มานะเข้ามานะไปอาบน้ำมนต์ <coughs> จ้าไปไปไป อืม พรุ่งนี้มึงจะมาก็ได้มึงจะนอนโรงแรมก็ได้แล้วแต่พรุ่งนี้กูก็เปิด เปิดครับเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับผมอะนะ เออเปิดเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ก็ได้ นะพวกผีจำไว้กูคือปีศาจเกิดมาเพื่อล่าปีศาจของมึงนี่แหละเอา
ขยับไปอีกหน่อยได้ไหม
ฮะ ได้ขยับได้เลยแล้วแต่เจ้าเลยว่างก็มานะ เอาไปคิวต่อไป